ก่อนจะรับชมรับฟังเรื่องราวตอนต่อไป มาดามขอรำพระบทก่อนนะคะ พี่น้องจ๋าขอให้มาเป็นกำลังใจให้กับมาดามค่ะ อย่าเพิ่งเบื่อเพิ่งเซ็งค่ะ กดไลค์กดติดตามนะคะ พี่น้องค่ะและกดกระดิ่งปริ้งปริ้งด้วยค่ะจะเมื่อคลิปของมาดามมาจะได้เตือนพี่น้องให้มาดูมาดาม มาดามอาจจะไม่น่าดูนะคะ แต่เราทำเพื่อสังคมเพื่อส่วนรวมค่ะ เพื่อเด็กๆในชนบทของประเทศไทยเราค่ะ จะได้มีครูมาสอน จะได้มีอาหารกลางวันกินค่ะ นั่นคือจุดมุ่งหมายของมาดามที่จะนำเงินไปช่วยเหลือเด็กค่ะ ได้บุญแล้วก็สุขใจด้วยค่ะพี่น้องจ๋าโดยที่ไม่ต้องเสียเงินเลยค่ะ แค่กดไลค์นะคะ แล้วก็กดติดตามแค่นั้นเอง แค่นี้ก็เป็นการช่วยเหลือสังคมในประเทศไทยของเราแล้วค่ะ อย่าเพิ่งเบื่อมาดามค่ะอุ้ยดูแรดมากค่ะ ติดตามกันเลยค่ะในคลิปค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีจากประเทศ NORWAY พี่น้องจ๋า โอ้ยปวดฟันค่ะพี่น้องค่ะ ปวดฟันมา4-5 วันแล้วค่ะ ปวดแขวกกนี่ค่ะกลืนน้ำลายก็บ่ได้พี่น้องลิ้นไปซูนข่อยก็ปวด นี่ข่อยกลืนน้ำลายข่อยก็โกงคอจังสิพี่น้องเพราะว่าข่อยย่านลิ้นข่อยไปถือแขวข่อยก็ทนทนทนเอาใจจริงนี่ว่าทนสิทนสิไปเฮ็ดประเทศไทย เที่ยวก่อนกลับประเทศไทยก็ไปเฮ็ด เที่ยวกลับมานี่ก็มาปวดเล่มนี่อีกบ่อยากไปหาหมออยู่ประเทศ NORWAY มันแพงพี่น้องเอ้ยข่อยเสียดายเงินเฮาโตผู้เดียวเฮาต้องอยู่แบบเจียมเนื้อเจียมตัวพี่น้องเงินทองบ่เป็นตาใช้เฮาก็บ่อยากใช้ข่อยก็โอดว่าสิไปหาเมืองไทยสิกลับไปหาแม่ปีใหม่คิดไว้ ก็คือสิบ่ได้ไปเฮ็ดประเทศไทยแล้วล่ะวะเพราะว่ามันเจ็บแฮงข่อยก็กินพาราซุมื้อซุมื้อกินยามนอนแม่พี่น้องกินละไก่มันนอนเพราะว่านอนจังซี่มันก็ปวดตึบๆจนก็นอนบ่หลับเนาะก็ต้องกินพาราอยู่ซุมื้อซุมื้อกินซุมื้อหลายมันก็บ่ดีต่อตับต่อไตเฮาพี่น้องข่อยก็เลยสิได้ตัดสินใจไปหาหมอแขวแล้วล่ะ หมอประเทศ NORWAY นี่ข่อยบ่อยากไปหาเนี่ยมันแพงพี่น้องข่อยไปอุดมาแขวข่อยไปอุดแขวเล่มหนึงมาแขวมันผุมันแขวมันบ่ดีเนาะมันฟันผุว่างั้นเถอะกระดูกมันพลอยไหมพี่น้องมันเริ่มไม่ดีแล้ว ไปอุดมาเล่มหนึ่งพี่น้องฟาดไปแต่เป็นเงินไทยเก็บ20,000แค่อุดนะคะ
แพงมาก
มาดามก็ขนหัวลุกอยู่แต่ว่าก็ต้องทำค่ะพี่น้อง เหตุผลที่ว่าเราไม่อยากไปเดี๋ยวบางคนก็ต้องบอกว่าอุ้ยไหนว่ารวยแค่ไปหาหมอฟันเนี่ย คนมันจะเป็นแบบนี้นะคะพี่น้องเพราะว่าคนไทยเราน่ะ จะมีลักษณะไปในทาง negative ต่อเพื่อนต่อคนรู้จักต่อใครที่เรานึกอยู่ไม่ชอบอยู่ในใจอย่างเงี้ยเขาก็จะออกมาในรูปแบบ negative negative หมายถึงลบพี่น้องเขาก็จะไหนบอกมีเงินไหนบอกรวยแค่ไปหาหมอฟัน โอ้ยพี่น้องจ๋ามันบ่แม่นจังซั่นดอกค่ะ การที่เฮามีเงินก็บ่แม่นว่าเฮาสิไปใช้จ่ายฟุ่มเฟือยเนาะพี่น้องว่าคือข่อยบ่อันใดเป็นตาใช้เฮาจังใช้อันใดบ่เป็นตาใช้เฮาก็บ่ใช้หมู่เจ้าเห็นดีคือข่อยบ่พี่น้อง มาเข้าเรื่องกันค่ะ คลิปนี้มาดามได้สอนให้เด็กนักเรียนที่โรงเรียนทำแกงพะแนงนะคะ พี่น้องโอ้ยเป็นที่ชื่นชมค่ะ พี่น้องจ๋าเด็กๆชอบมากเลยค่ะ ไปดูกันค่ะ ข้ามองแล้ว เด็กฝรั่งบางคนทำไข่เจียวไม่เป็นนะคะ พี่น้องจ๋าอันนี้มาดามหัดให้ลุยส์เขาทำไข่เจียวค่ะ Bra ลุยส์ ค่ะดูสิ
Veldig godt.
Ja, det er du fornøyd han. Ja. Kan du røre? Ja, nå er det mat, dere. Er dere klar å spise? <laughs> Vær så god, stikke på alla stille kø, som sier.
Er du på rommet, eller?
มาดามบ่ได้ถ่ายรูปแกงพะแนงไว้เด้อพี่น้องมันคิดบ่พอลางเที่ยเฮาสอนเฮากำลังวุ่นวายอยู่จังซี่เฮาเด็กคนนั้นหั่นเนื้อเด็กคนนี้หั่นผักอะไรอย่างนี้เราก็วุ่นวายแล้วก็ลืมถ่ายรูปถ่ายวิดีโอถ่ายอะไรมาให้พี่น้องได้ชมได้ดูก็ตามนั้นแหละค่ะ เป็นยังไงบ้างคะพี่น้องว่ามาดามเก่งไหมคะ มาดามไต่เต้า นี่แค่ไต่เต้านะคะ ถ้าเอาเต้าไต่จะ ยิ่งกว่านี้อีกค่ะ จะเลิศเลอ perfect ยิ่งกว่านี้ค่ะ ถ้าใช้เต้าไต่ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังค่ะ